ครับสวัสดีครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง BY FISHING ถือคันพักผ่อนนะครับก็ เน้นตกปลานะครับไม่เน้นปลานะครับก็ถือว่าออกมาพักผ่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาตกปลาที่คลอง 10นะครับหรือว่าคลองสนามกลางลำนะครับก็จุดที่ผมลงก็จะอยู่ แถวแถว สน.ลำหินนะครับก็ ห่างกันไม่ไกลนะครับ ก็จุดนี้ก็จะห่างจากจุดที่ครั้งที่แล้วนะที่ผมมาลงนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะตกเป็นแบบไม้ตายตะกั่ววิ่ง2ตะขอนะครับก็จะตกในระยะ 3.9 เช่นเคยนะครับ ตะขอที่ใช้ก็ขนาด 0.8 นะครับ สำหรับ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็ จะเป็นสูตรเดิมนะครับก็จะเป็นเหยื่อครอบจักรวาลเหมือนเดิมนะครับก็จะมี ขนมปังลำมะฟิดนะครับก็ มี3อย่างนะครับ อัตราส่วนก็ เท่ากันหมดนะครับ1 ต่อ 1นะครับ ก็ไปหมายไหนก็จะใช้แต่สูตรนี้นะครับสำหรับ เหยื่อที่ผมใช้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมี ติดขินเกี่ยวมาด้วยนะครับก็จะเป็นกุ้งนะครับกุ้ง ก็หมักใส่ซอสหอยมานะครับก็ครั้งที่แล้วก็ มีปลาฉลาดนะครับขึ้นมานะครับก็คราวนี้ก็ ไม่ต้องช้อนแล้วครับก็หมักมาเลยครับ แล้วก็มี ชิ้นเกี่ยวเป็นขนมปังแผ่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เกียร์ที่ผมใช้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ได้ทำการเซตทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ทำการอ่อยไว้เรียบร้อยนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ ไปตามลุ้นตามเชียร์กันเลยครับผม ไปกันเลยครับ ไปดูไม้แรกกันเลยครับผม ไปเลยครับ ตามลุ้นกันเลยครับว่าจะ รอดหรือว่าจะแห้วครับวันนี้ อ๋อ ไม่โดนครับ ไม่โดนครับไม้แรกครับ ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีครับ ปล่อยไว้ก่อนครับ ไปกันต่อเลยครับ โดนครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม ตะเพียนครับตัวแรกของเราวันนี้ ใสดีเลยครับ ตัวแรกของเราครับท่านผู้ชม หมานๆครับ สุดยอดมากครับตัวแรกครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ อืม ฮะ ถอนโอ้ย ไม่โดนครับ ถอนพูดขึ้นมาเลยครับ ถอนโอ้โห ก็ตอนนี้ลองเปลี่ยน ชุดหน้าใหม่นะครับเปลี่ยนทุ่นใหม่นะครับ เมื่อกี้ทุ่นเมื่อกี้ดูอาการยากนะครับเพิ่งซื้อมาเมื่อเช้านะครับยังไม่ค่อยคุ้นนะครับ อาการมันแปลกๆนะครับ เดี๋ยวเราลอง ทุ่นตัวเดิมของเราดีกว่าครับวันนี้ มาแล้วผมกินกลางอากาศเลยครับ ไปต่อเลยครับ มาแล้วครับชม โอ้โห เออ เพียนครับไซส์ดีเลยครับ ดูแล้วกุ้งน่าจะไม่ทำงานครับวันนี้ ก็เปลี่ยนเป็นขนมปังครับ ต่อเลยครับ โอ้ย กว่าจะขึ้นมาได้ครับ ติดใบกล้วยข้างบนครับ กินกุ้งครับปลาตะเพียน กินทุกอย่างนี้ครับ ตอนกลางอากาศเลยครับ เฮ้ย ลากเลยเหรอโอ้โห กินกลางอากาศเลยครับตัวนี้โอ้โห เหยื่อยังไม่ถึงพื้นเลยครับ เนาะ ทุ่นนอนโอ้โห ดูครับโอ้โห ตะเพียนน้อยครับ ต้องขออภัยเสียงรถวิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ มีลุงเขาตัดหญ้าด้วยนะครับ ว่าหมายตรงนี้มันติดถนนพอดีครับผม ลงไปก็เอาเลยครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย ใสดีเลยครับท่านผู้ชมตัวนี้ ดูครับอ้วนตับเลยครับโอ้โห นี่ครับนึกว่าจะไม่มีใหญ่ครับ นี่ถ้าใหญ่กว่านี้ จะเอาขึ้นยากครับยังไม่ได้ประกอบสวิงเลยครับ ยอดมากเลยครับผม สนุกเลยครับวันนี้ ก็หวังว่าจะเจอปลาอื่นบ้างนะครับ มีแต่ตะเพียนเข้ารัวๆเลยครับตอนนี้ ดีกว่านี้ครับไปต่อเลยครับผม ครับสำหรับการตกปลาของเราวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ได้เวลา เก็บของกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปดูปลารวมกันเลยครับผม ไปกันเลยครับ นี่ครับปลารวมของเราวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ใช้เวลาตกไม่นานนะครับ ตกอยู่2 ชั่วโมงก็ ปลาเล็กก็ค่อนข้างกวนเยอะนะครับ วัดโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับวันนี้ก็พอได้สนุกครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยครับวันนี้ ไม่เงียบครับต่อตลอดแต่วัดไม่โดนนะครับก็มีแต่ไซส์เล็กๆนะครับ ก็คงต้องปล่อยนะครับก็จะเอาแต่ตัว ใหญ่ๆกลับนะครับก็จะประมาณ 3-4 ตัวนะครับ พอได้ทอดครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ